เช้าวันที่ 27 ค่ะ เราออกจากหาดใหญ่มา คราวนี้เรามาที่สงขลา คราวนี้บังเอิญผ่านสวท.สงขลาจำได้ว่าน้าณรงค์ชื่นนิรันดร์ค่ะ เป็นคุณน้าจริงๆค่ะ เป็นญาติกันจากสมเด็จ มาประจำการอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นผอ.ที่นี่ ก็เลยแวะกันสักหน่อย แล้วก็อยู่พอดีค่ะ คราวนี้ก็เลยแบบชวนเข้ามาถ่ายรูปข้างในบรรยากาศ ข้างในสวท.จะได้ออกอากาศหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อเซ็นเยี่ยมค่ะ ให้ท่านรองเซ็นเยี่ยมค่ะ บังเอิญว่าท่านรองประสิทธิ์เรากับคุณน้าณรงค์นี่ก็เคยเจอกันมาก่อน
เฮ้ย
สมัยที่ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตแล้วน้าก็อยู่ที่ภูเก็ตก็บอกอ้าวคุณหน้าอ้าวบังเอิญอีกแล้ว กลายเป็นว่าเป็นคนคุ้นเคยค่ะ ค่ะ
28 27
วันนี้ 27 ค่ะ
27 27ครับ
27 สิงหาค่ะ
อ๋อถ่ายจากโกลก เชิญนะ
เยี่ยมห้องส่งค่ะ
มาเข้ามา
โอ้
ตอนนี้กำลังเชื่อมสัญญาณกับสุไหงโกลกอยู่ครับพี่ อ๋อ ครับเชื่อมสัญญาณกับโซน
พี่ เข้าไปนั่งทำท่า
ลองดู
นั่งท่าทางเฉยๆ
เอาดิ เอางั้นเลยเอาเลย
แล้วนั่งทำท่าเหมือนจัดรายการอะ
นั่งเลย
อะไรประมาณเนี้ย
เอาคุณถ่ายเลย
<laughs> เอาเหมือนจัดรายการเลย
ทำไมทางนู้น แต่อาจารย์สถาพรมายังไม่รู้เนาะ
ไอ้ยา เป็นดีเจเป็นดีเจ แหมท่านรองวันนี้ท่านรองสุดยอดโอ้